สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าอีกรอบเนาะค่ะน้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่สิมาฟังความฝันกับน้องฟ้า สาวหนิงพารวยก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะเด้อค่ะน้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแฮงเมื่อคืนนี่ค่ะ และเพิ่นได้ตัวเลขความฝันพร้อมเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดก็ไปรับชมรับฟังความฝันกับน้องฟ้าพร้อมๆกันกับสาวหนิงเลยค่ะ ตอนนี้น้องฟ้าเพิ่นก็ได้นั่งอยู่ยังกระท่อมน้อยเพิ่นแล้วค่ะ กับลูกสาวเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิเว้าความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันกับน้องฟ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าอีกรอบเนาะค่ะเนาะได้ยินว่าน้องฟ้าฝันดีว่าซั่นฝันว่าจังไดเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ ฝันว่าได้ไปนำญาติพี่น้องนี่แหละค่ะ
ค่ะ
สี่คนนะคะ ผู้หญิงทั้งเบิดค่ะ
ค่ะ
ขึ้นรถปิกอัพไปนำกันนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ขี่ไปเรื่อยเรื่อยล่ะค่ะ ก็ตั้งใจว่าสิไปทำบุญนะคะอยู่วัด
ค่ะ
ค่ะ ขี่ไปพอฮอดวัดเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็มี อ่า ผู้เพิ่นอยู่วัดล่ะค่ะ เพิ่นได้บอกว่า
ค่ะ
ถ้าผู้บ่มีบุญนี่เข้าวัดบ่ได้เดะค่ะ เพิ่นว่า
ค่ะ
ในวัดน่ะก็สิมีช่องนะคะ มีหลายช่องค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าให้ลอดเบิ่ง คันผู้ใดลอดได้นี่นับว่าเป็นบุญนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ได้เลือกค่ะ เลือกลอด ลอดช่องนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ลอดเข้าไปค่ะ
เข้าไปได้แม่นบ่คะ
เข้าไปได้ค่ะ หลมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ พอ พอลอดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ได้ไปเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็มีธูปมีเทียนให้จุดถวาย จุดขอพรนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีเลขธูปเลขนะคะ
อ๋อ ธูปเลข
ค่ะ ก็ได้กราบขอพรเพิ่น
ค่ะ
อธิษฐานนะคะ
ค่ะ
ก็ว่าคันเลขงวดสิออกนี่ คันมี มีเลขเด็ดเด็ดก็ให้ออกมาตามธูปเลขแหน่เด้อค่ะ ว่าซั้น
ค่ะ
ก็ได้ขอพรอธิษฐานนำเพิ่นนะคะ
ค่ะ
ก็จุดไปค่ะ พอสักพักนะคะ เลขธูปก็มอดลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ปรากฏตัวเลขขึ้นค่ะ
อืม
สามตัวเลยค่ะ
อุ้ยคือสร้างว่าแท้
ค่ะ
ตัวใดคะน้องฟ้า
ก็เห็น เก้าสามแปด นะคะ
เก้าสามแปด
ค่ะ
สามโตเลยแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อืมก็ถือว่าเพิ่นให้โชคเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เห็นแบบชัดเจนบ่คะ
ชัดเจนค่ะ
เก้าสามแปดเนาะค่ะ
ครับผมน้องฟ้าน้องฟ้าไปไปวัดนี่ไปไปจักคนครับผม
ไปสี่คนค่ะ
สี่คนเนาะครับเนาะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับผม
ผู้หญิงทั้งหมดค่ะ
ผู้หญิงทั้งเบิดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงทั้งเบิดอายุน้องฟ้านี่จักปีครับ
อายุได้ยี่สิบสามปีค่ะ
ครับยี่สิบสามเนาะครับเนาะกับ เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืมเนาะครับเนาะอายุอย่าลืมอายุของน้องฟ้าเนาะครับเนาะเพื่อมาอายุน้องฟ้าก็ถ้าที่ถ้าที่ตีเอาน้ำคนที่ไปนำกันกับสี่คนเนาะครับเนาะสี่คนไม่ยิงทั้งเบิดกะ
ค่ะ
ผู้หญิงก็น้ำสี่ค่ะ
ผู้หญิง ผู้หญิงกับน้ำสี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ผู้หญิงน้ำสี่ถ้าสี่คนก็สิบ่เป็นสี่สี่บ่คะน้องฟ้า
ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ
สองสองโต
ครับกับเพื่อเพื่อเพื่อไว้เนาะครับเนาะเพื่อเพื่อไว้ครับ
สองโตเนาะ ถ้าเป็นน้องฟ้า น้องฟ้าสิตีเป็นตัวใดคะ
ก็คิดว่าสี่คนก็สี่สี่คือกันล่ะค่ะ
คิดว่าสี่สี่แม่นบ่คะคือกันกับแอดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เพราะว่า ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะท่านผู้ชม
ค่ะ
ให้มาแล้วเพราะว่าเพิ่นจุดธูปในความฝันเพิ่นเพิ่นก็ได้เลขสามตัวมาให้เนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นฝันจังไดอีกบ่คะหรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้ฝันอีกนะคะ
ก็คือตื่นบ่คะหรือจังได
ค่ะ ตื่นค่ะ ได้เลขแล้วก็ตื่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ครับมีหยังเพิ่มเติมจากนี้บ่ครับน้องฟ้า
ก็บ่มีจ้ะ
บ่มีเนาะครับเนาะครับ
บ่มี
จ้ะ
ฝันสั้นๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี่เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเก้าสามแปดเนาะครับเนาะกะเลขอายุของน้องฟ้าก็สองสามเนาะครับเนาะเพื่อเพื่อติดติดไว้เพื่อมันออกอายุเพิ่นเนาะครับเนาะกับสี่สี่ตีจากคนที่ไปวัดนำเนาะครับเนาะขี่รถไปสี่คนครับ
ฝันสั้นๆ
ค่ะ
ผู้หญิงก็น้ำสี่
ครับผม ครับ
กันไว้เนาะค่ะ ค่ะไอ้สำหรับคลิปนี้น้องฟ้าก็มีซ้ำนี่ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะทางทีมงานก็ขอขอบคุณน้องฟ้าได้หลายเด้อค่ะเด้อที่มาเล่าความฝันมาแชร์ความฝันให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเนาะค่ะเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับ ครับ
เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่
ครับ
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณน้องฟ้าได้หลายค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องฟ้าครับ
ขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะเนาะเลขสามโตค่ะเก้าสามแปด เก้าสามแปด เลขสองโตค่ะ เลขอายุน้องฟ้าสองสาม สองสาม สี่สี่ สี่สี่งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะ ส่วนสี่สี่นี่เป็นเลขที่ตีจากผู้หญิงเนาะค่ะเนาะผู้หญิงมีน้ำสี่ค่ะ ผู้หญิงนี่เพิ่นว่าเป็นน้ำสี่แล้วก็ผู้หญิงก็สี่คนเนาะค่ะที่นั่งรถไปนำกัน เพิ่นก็เลยตีเป็นสี่สี่เนาะค่ะ ส่วนสองสามนี่ก็เป็นอายุของน้องฟ้าเนาะค่ะยี่สิบสามปีค่ะ ส่วนเก้าสามแปดนี่ก็เป็นเลขที่เพิ่นจุดเนาะค่ะเนาะเป็น ตัวเลขจากธูปเนาะค่ะเนาะธูปตัวเลขที่เพิ่นจุดเพิ่นได้มาเก้าสามแปดค่ะ ทวนตัวเลขอีกครั้งค่ะเก้าสามแปด สองสามสี่สี่งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ